สวัสดีครับเซลนุ่น เมื่อเช้าที่ผมเดินเดินดูรถที่เนี่ยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย แต่ทำไมถึงมีแต่รถกระบะล่ะครับ
เพราะว่าที่ศูนย์รวมรถกระต่ายคาของเรานะคะ สาขาสมุทรปราการบางบ่อค่ะ ส่วนใหญ่เราจะจอดเป็นรถกระบะซะส่วนใหญ่นะคะ มีทุกรุ่นทุกแบรนด์ค่ะ Isuzu Toyota Mitsu Ford เรามีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแคป4ประตูค่ะ ตอนเดียว ใส่ตู้ใส่คอกเราก็มีบริการให้นะคะ ทั้งเพลาลอยแล้วก็เพลาเดิมค่ะ
อ้าวแล้วรถเก๋งล่ะครับ ผมเห็นที่นี่ก็มีจอดเหมือนกันแต่ทำไมน้อยจัง
เต็นท์ของเรานะคะมีทั้งหมด 3 สาขาค่ะ จะเป็นสาขากระต่ายคาสมุทรปราการ สาขากระต่ายคาประเวศ แล้วก็สาขา NL Auto Car ที่อ่อนนุชนะคะ รถเก๋งส่วนใหญ่จะจอดอยู่ที่สาขา NL Auto Car แล้วก็กระต่ายคาสาขาประเวศค่ะ รถเก๋งเราก็จะมีทุกรุ่นทุกแบรนด์มี SUV รถเก๋งเล็ก ๆ เราก็มีนะคะ มีHonda เนาะ Toyota ค่ะ Mazda แบรนด์รองแบรนด์หลักมีทุกรุ่นเลย
แล้วที่นี่มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ตอนนี้นะคะเต็นท์ของเรามีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีจอง และมีโปรโมชั่นออกรถ 1,000 บาท โปรโมชั่นแม็กใหม่ยางใหม่ ช่วยผ่อน 3,000 นาน 6 เดือน แล้วก็พิเศษสุดๆเลยค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ 0.99 เท่านั้นเองค่ะ และที่เต็นท์ของเรานะคะยังมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่แล้วก็ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านด้วยค่ะ นอกเหนือจากนั้นเรายังมีศูนย์บริการของทีม service นะคะ ลูกค้ารับรถไปแล้วเรามีบริการหลังการขายให้นานสุด 6 เดือนหรือ 5,000 กิโลค่ะ
เซลนุ่นครับ แล้วถ้าลูกค้าสนใจออกรถจะติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ www.KATAICAR.com Line @กระต่ายคาหรือจะติดต่อเข้ามาทางช่องทางเพจกระต่ายคาก็ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณเซลนุ่นนะครับที่แนะนำโปรโมชั่นดีๆให้ผมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจออกรถนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เต็นท์กระต่ายคาหรือเซลนุ่นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ